คลิปนี้นะครับสาย Honda ห้ามพลาดเลยนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตรถ Honda นะแบรนด์ Honda นะครับมี 10 คันนะครับพร้อมกับรับดอกเบี้ยพิเศษ 2.39 4 ปีนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับพี่คนไหนสนใจผมบอกเลยว่ามีผ่อน 6,000 สนใจคลิปนี้ห้ามพลาดนะครับ สวัสดีพี่ที่สนใจรถมือสองทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ในช่องขายรถมือสองครับพี่วันนี้ผมมาอัปเดตสต็อก Honda อีกแล้วนะครับผมก่อนหน้านี้ครับผมอัปเดตสต็อก Honda ที่โซนขายหน้าตรงนี้นะโซน B หน้านะจะมีตัว Accord นะครับอยู่2คันแต่วันนี้ไม่อยู่แล้วนะฮะมีติดจองแล้วมีรับรถไปแล้วบ้างแล้วนะ2คันสำหรับ Honda ขายดีมากนะพี่คนไหนนะครับที่สนใจรถมือสองโทรมาได้เลยนะครับ 0825713369 หรือจะ add ไลน์มา parnpi1992 เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างนี้นะพี่นะตามถ้าเกิดว่าใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับผมก็เบื้องต้นนะครับวันนี้ผมจะพามาดูอัปเดตสต็อก Honda ที่โซนพร้อมขายนะครับของเพชรยนต์นะฮะมีทั้งหมด10คันมีทุกรุ่นนะครับนี่มีทั้ง Civic แบบนี้โซนตรงนี้จะเป็น Civic ครับแล้วก็โซนตรงนู้นจะเป็นในเรื่องของ City HRV CRV อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูทุกรุ่นเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดต รถ ตรงนี้กันก่อนนะครับเป็น Civic 3 คันนะครับมีทั้งตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ FC คันนี้นะพี่นะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับสดๆร้อนๆนะครับพี่นะคันนี้ได้ทะเบียนนี้เลย810นะครับผมรถสวยน่าใช้นะครับราคา 599,000 บาทนะครับผมผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นพี่คนไหนสนใจโทรมา 0825713369 นะฮะคันนี้ได้ปี 2020 เลขไมล์ที่ 91,000 กิโลรถใช้งานน้อยมากปี 20 นะฮะราคาส่วน 599,000 บาทมาลงรายละเอียดตัวรถใกล้ๆกันมาดูเห็นไหม ฝากระโปรงหน้าไม่มีรอยขีดข่วนนะครับแล้วก็ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงชัดเจนมากนะครับไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวนะครับผมรถสวยน่าใช้เลยเป็น Civic FC นะพี่นะนี่เห็นไหมแก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่มีอ้าออกนะครับล้อแม็กนะฮะทูโทนปัดเงาเห็นไหมด้านบนนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเลยนะครับมาเดี๋ยวเปิดให้ดูภายในนะครับสำหรับคันนี้นะใครที่สนใจนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ10,000นิดๆนะพี่นะสนใจโทรมา 0825713369 นะครับได้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi cruise control มีมาให้นะครับแล้วก็หน้าจอมีมาให้นะแอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้นะครับมีโหมดต่างๆให้เล่นนะครับภายในนี้ได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้พี่ใครที่สนใจนะโทรมาได้เลยนะครับนี่สวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอก rate อัตราดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะสำหรับพนักงานบริษัทนะครับไฟท้ายสวยๆนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีไอน้ำนะครับนี่ด้านบนเห็นไหมตรง ฝาท้ายไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มพี่ตัวนี้รถสวยน่าใช้นะครับคันแรกก็น่าใช้แล้วนะพี่ผมบอกเลยว่าผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทเท่านั้นนะสำหรับตัว Honda พี่คนไหนสนใจนะโทรมา 0825713369 นะครับตอนนี้เรามีดอกเบี้ยพิเศษนะพี่นะสำหรับพนักงานประจำนะครับ มีรับเงินเดือนประจำเนาะมีสลิปเงินเดือนนะครับแล้วก็ มีบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีพี่รับไปเลยดอกเบี้ยพิเศษฟรีดาวน์นะครับ 2.39 4 ปี 2.59 5 ปี 3.59 6 ปี แล้วก็ 4.49 7 ปีเท่านั้นพี่คนไหนสนใจโทรมา 0825713369 add ไลน์มาที่ parnpi1992 เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ด้านล่างนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัวใหม่ หน่อยเป็นตัวใหม่เลยนะครับผมได้เป็น Civic FE 1.5 RS นะครับผมราคาสด 899,000 บาทคันนี้นะถ้าใครสนใจฟรีดาวน์ผ่อนประมาณผ่อนเริ่มต้นที่ 15,000 บาทเท่านั้นสนใจโทร 0825713369 มาดูรายละเอียดนะฮะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 58,000 กิโลได้ปี 2022 เหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะพี่ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์มาแบบนี้นะไม่แตกไม่ร้าวเลยนะครับรถสวยน่าใช้ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับล้อแม็กเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับสำหรับ Civic นะนี่ ครีบฉลาม shark fin มีมาให้แบบครบๆเลยนะครับภายในหรูหรามากนะพี่คันนี้นะเป็นตัวใหม่ล่าสุดได้ปี 2022 warranty ศูนย์ยังเหลือพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi cruise control แบบ adaptive แบบแปรผันเลยนะครับหน้าจอมีมาให้ touch screen ได้นะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะครับผมแล้วก็แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้มี wireless charger มาให้แบบนี้นะครับแกแบบเกียร์แบบถุงนะครับเป็นเกียร์ออโต้ เบาะเป็นเบาะหนังกึ่งผ้านะพี่มันลดความร้อนได้ดีมากเลยนะพี่นะใครสนใจนะครับเข้ามาดูได้นะครับผมคันนี้สำหรับคันนี้มีอยู่คันเดียวในร้านนะครับปีนี้นะของปี 2022 แล้วก็เป็นตัว FBRS นะพี่นะนี่ไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวนะครับผมโลโก้ Civic โลโก้ RS มีมาแบบครบๆเลยนะครับมีสปอยเลอร์มาให้นะครับผมรถสวยน่าใช้มากคันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกันถ้าเกิดว่าพี่สนใจนะสำหรับพนักงานประจำนะครับพี่ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะสนใจโทรมานะครับภายในสวยๆแบบนี้นะฮะนี่เห็นไหม cruise control นะครับผมแล้วก็ ปุ่ม multi นะฮะนี่เบาะเป็นเบาะไฟฟ้ามาแล้วพี่คนไหนสนใจนะคันนี้ ราคาสด 899,000 บาทนะครับผม 899,000 บาท ฟรีดาวน์นะฮะผ่อนอยู่ประมาณ 15,000 ถ้าเกิดประวัติดีได้รับดอกเบี้ยพิเศษด้วยสนใจโทร 0825713369 นะครับไปอีกคันนึงนะครับสำหรับ Civic นะฮะในโซนนี้จอดอยู่3คันนะครับและนี่คันสุดท้ายของโซนนี้แต่ว่าจะมีพวกCity เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกนะครับผมนี่สวยๆคันนี้ได้เป็น Civic นะครับสีขาวราคา589นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 100,000 นะฮะเลขไมล์ 150,000 กิโลนะฮะได้ปี 2019 นะพี่นะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 เท่านั้นสนใจโทรมา 0825713369 มาดูรายละเอียดตัวรถนะฮะเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะพี่นะรถสวยน่าใช้เห็นไหม ครับฝั่งนี้ด้วยมาดูนะฮะไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวนะครับไม่มีไอ้น้ำเป็นไฟโปรเจคเตอร์มามีไฟตัดหมอกมาให้แก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ล้อแม็กเป็นสีเทากันนะฮะมาดูภายในกันก่อน นี่ เปิดเข้ามานะครับ มันสวยนะฮะรถสวยน่าใช้ นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi นะฮะตัวนี้ cruise control มีมาหน้าจออันนี้หน้าจอ touch screen ได้ด้วยนะแอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้แบบถุงมีมาให้เบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับพี่ไม่ใช่เบาะผ้านะเป็นเบาะหนังเต่งๆตึงๆเลยรถสวยนะฮะมาดูฝั่งนี้ นะครับนี่กว้างๆนะพี่นะนั่งได้หลายคนพี่คนไหนสนใจคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผ่อนอยู่ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 นิดๆสนใจโทร 0825713369 นี่เห็นไหมไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวนะครับผมโลโก้ Civic โลโก้ i v t e c h นะครับวันนี้นะครับผมมีอาการป่วยนิดนึงเนาะก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีการพูดตะกุตะกะอะไรอย่างนี้นะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับหายใจไม่ทันนะครับผมมีไข้นิดนึงนะครับแต่ว่าไม่มีคลิปลงให้พี่ๆดูมันก็ นอนไม่หลับอะครับ มันต้องหาคลิปมาลงให้พี่ๆดูนะฮะถ้าเกิดว่าพี่คนไหนสนใจเนาะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะพี่พนักงานประจำเดี๋ยวขอย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับพนักงานประจำนะรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมมีประวัติผ่อนดีผ่อนตรงเกินปีรับไปเลยฮะดอกเบี้ยพิเศษ 2.394 ปี 2.595 ปี 3.69 6 ปีแล้วก็ 4.497 ปีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างฝั่งนู้นจะมีในเรทของเรื่องการผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ด้วยนะถ้าเป็น Civic ปีน่าจะเป็นปี 12 นะครับเรทผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ก็มีนะพี่นะใครสนใจนะผมบอกเลยว่ารถที่เพชรยนต์มีให้เลือกมากกว่า 400 คันนะครับแต่วันนี้อัปเดต Honda สัก 10 คันก่อนนะพี่ใครสนใจทักมานะครับตัวนี้เป็น รุ่นแรกที่เราจะรีวิวนะฮะคันนี้เลย City Hatchback นะครับผมพันเทอร์โบ นะครับผมรถสวยสีเทาแลมโบแบบนี้นะครับได้สเกิร์ตมารอบคันแล้วนะคันนี้ราคา 499,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 พี่ สีเทาแลมโบ 499,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 ดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะถ้าพี่สนใจโทรมา 082 571 3369 ได้นะครับผม add ไลน์มาเลขไมล์ 50,000 ได้ปี 2021 ปีนี่เหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้นนะครับ 1,000 นะเครื่อง1,100นะ SV นะครับผมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาไม่แตกไม่ร้าวนะครับคันนี้ได้สเกิร์ตด้านหน้ามาให้แล้วนะฮะล้อแม็ก two-tone ปัดเงาแก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้รถสวยนะครับมาดูด้านบนนะฮะผมไม่ได้เอากุญแจมานะพี่อาจจะเปิดภายในให้ดูไม่ได้เนาะนี่แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูสภาพภายนอกก่อนนะครับ shark fin ครีบฉลามสปอยเลอร์สีดำมีมานะครับผมแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังมีมาให้แล้วทะเบียน 5670 ถ้าพี่สนใจพี่โทรมา 082 571 3369 นะครับผม 082 571 3369ไปดูรถครอบครัวกันบ้างพี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยคันนี้จะเป็น CRV ครับนี่ เป็น CRV นะฮะตัวนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมราคา 759,000 บาทนะเดี๋ยวผมมาดูด้านหลังก่อน ด้านหลัง เป็นรถตัวนี้เป็น7ที่นั่งนะพี่ได้สีเทาดำนะครับดูแลรักษาง่ายปี 18นะฮะเลขไมล์ 110,000 กิโลเท่านั้น นะฮะ 110,000 กิโลนะครับได้เป็นปี 2018 มาดูใกล้ๆเลยเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับนี่ เห็นไหม รถสวยน่าใช้นะครับแก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้ล้อแม็ก two-tone ปัดเงามาเห็นไหมรถสวยมากเลยนะ ด้านบนนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มคันนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะพี่ shark fin ครีบฉลามมีมาให้สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3ไฟเบรกท้ายๆดวงใหญ่ๆแบบนี้นะครับโลโก้ CRV นะครับคันนี้ได้เป็น 4 wheel ด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ รถสวยมากนะครับพี่คนไหนสนใจคันนี้โทรมา 082-571-3369 หรือแจ้งไลน์มาที่ parnpi1992 และอีกคันหนึ่งครับเป็น CRV เช่นกันนะฮะได้สีขาวมุกแบบนี้แต่ว่าเป็นรถ4ที่นั่งเป็น5ที่นั่งนะพี่นะเป็น5ที่นั่งนะครับไม่ใช่7ที่นั่งนะรถคันนี้สวยน่าใช้เช่นกันนะครับผม น่าจะเป็น5ที่นั่งเนาะมีสลูปให้ด้วย นะถ้าจำไม่ผิดนะคันนี้นะครับเป็นโฉม minor change แน่เลยนะครับปี 20 นะครับเลขไมล์ 96,000 กิโลนะฮะรถสวยน่าใช้ 2.4 ES นะครับ minor change นะผมมาดูนี่เห็นไหม ฝากระโปรงหน้าไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มมาดูฝั่งนี้ด้วยนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนนะครับได้สีขาวมุกแบบนี้ในราคานะครับ 859,000 บาท 859,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 เท่านั้นพี่ 14,000 สนใจโทร 0825713369 หรือจะ add ไลน์มาที่ parnpi1992 นะครับไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวแก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่มีอ้าออกแน่นอนนี่ไฟ daytime มาให้แบบครบๆล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะครับด้านบนมีซันรูฟมาให้ นะพี่นะด้านบนเป็นซันรูฟมานะครับครีบฉลาม shark fin มีมานะครับนี่รถสวยน่าใช้ CRV นะครับคันนี้เป็น minor change นะพี่คนไหนสนใจฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 เท่านั้นสนใจโทรมา 0825713369 นะครับมาอีกคันนึงครับเป็น Civic 1.8 ครับผมคันนี้เลยสีดำนะฮะ สีดำแบบนี้นะครับผมราคาสด 339,000 บาทนะครับ 339,000 บาทได้เป็นปี 2013 นะฮะ 2013 คันนี้เนี่ย ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะพี่ผ่อนประมาณ 6,000 ใครสนใจโทร 0825713369 Civic สีดำไมล์ 130,000 นะครับปี 13 นี่มาดูเหลี่ยมสันคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์มาแล้วด้วยนะรถสวยน่าใช้นะครับได้ปี 2013 นะนี่แก้มข้างมีอ้าออกนิดนึงแต่เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับผมไม่ต้องห่วงนะฮะนี่ไฟตัดหมอกมีมาให้ล้อแม็กสวยๆด้านบนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับตัวรถสวยนะฮะได้ปี 2013 คันนี้รถสวยมาก 339,000 บาทนะ 339,000 บาทใครสนใจโทร 082-571-3369 ได้เลยนะครับผมข้างหน้าก็จะเป็นในเรื่องของ CNG นะพี่นะ CNG สีขาวนี่แต่ว่าเดี๋ยวดูคันนี้ก่อน BRV พี่เป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ เครื่องยนต์ 1,500 ประหยัดน้ำมันนะฮะราคา 379,000 บาทนะครับ คันนี้เลยบอกเลยว่าผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะฮะได้เป็นปี 2016 เลขไมล์140,000นั่งได้หลายคนรถครอบครัวขนาดเล็กพี่เป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มานะครับไฟเลี้ยวมาแบบครบๆอยู่ในโคมเดียวกัน ด้านหน้าเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะพี่ใครสนใจนะฮะนี่คันนี้น่าใช้มากเป็นรถ7ที่นั่งนะครับแก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้ไฟตัดหมอกมีมาให้ล้อแม็กขนาด two-tone ปัดเงามีมานี่เห็นไหมด้านบน rack หลังคา มีมาให้นะครับพี่รถสวยนะครับมาดูด้านหลัง โลโก้ BRV นะครับแล้วก็คาดเอวด้วยไฟสีแดงแบบนี้พี่รถสวยน่าใช้นะฮะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ฟรีดาวน์ได้สนใจโทร 0825713369 นะครับอ่ะแล้วครับแล้วก็คันนี้ HRV พี่ HRV สีดำนะครับตัวนี้ได้ทะเบียนนี้เลย 2901 นะฮะ HRV สีดำรถสวยมากนะครับตัวนี้เป็นรถ5ที่นั่งพี่เครื่องยนต์ 1,800 นะครับคันนี้ราคาสด 559,000 บาทเลขไมล์ 34,000 กิโลปี 2020 นะครับแต่ว่าติดจองไปแล้วเนาะรอลูกค้ามารับนะพี่นะคันนี้นะสำหรับคันนี้ และอีกคันหนึ่ง HRV เหมือนกันนะครับ คันนี้เนี่ยจะได้เป็นตัว 1.8 EL ราคา 589 นะครับเลขไมล์ 100,000 กิโลนะครับปี 2020 ได้สีเทาดำแบบนี้เลขไมล์ 100,000 ถือว่าใช้งานน้อยมากนะปี 2020 รับดอกเบี้ยพิเศษเช่นกันนะครับสำหรับตัวนี้นะนี่ปี 2020 นะเปลี่ยนสารโคมตัวรถชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะด้าน ข้างแบบนี้สวยๆไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวนะครับก็แก้มข้างแนบชิดสนิทแบบนี้ไฟตัดหมอกมีมาล้อแม็ก two-tone ปัดเงามีมาให้ด้านบนนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มครีบฉลาม shark fin มีมาให้นะครับนี่ ไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวโลโก้ HRV โลโก้ iVTEC มีมาแบบครบๆนะครับด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ด้วยกัน2จุดนะพี่นะใครสนใจคันนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 บาทสนใจโทร 0825713369 นะฮะ สนใจโทร 0825713369 นะครับผมอ่ะคันสุดท้ายนะครับคันสุดท้ายก็น่าจะเป็นตัว CNG นี้ นี่เห็นไหมสีขาวนะครับคันนี้ราคาไม่แรงพี่ได้เลขทะเบียน 8994 เลยนะฮะนี่เห็นไหมเดี๋ยวผมพาดูรอบคันก่อน นะครับ ราคาสด 229,000 บาทปี 12 พี่ราคาไม่แรงนะฮะ 229,000 บาทนะครับคันนี้ใครสนใจผมลดให้อีก 9,000 นะครับผมถ้าเกิดซื้อสดนะได้ปี 12 นะพี่นะ ปี 12 เลขไมล์80,000 กับอีก 5,000 กิโล CNG ประหยัดน้ำมันพี่ สนใจโทร 082 571 3369 เดี๋ยวแถมให้อีกสักคันเป็นของตัว Toyota ละกันสำหรับ New Altis นะฮะ นี่ New ไม่ใช่ New Altis ขอโทษทีYaris Ativ นะครับ คันนี้ 459 ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะ สีขาวคันนี้นะครับ เป็นตัว 1.2 Ativ นะครับผม ด้านหลัง CHR นะ ผ่อนประมาณ 9,000 พี่ ผ่อนประมาณ 9,000 สำหรับคันนี้นะครับ CHR เลขไมล์เนี่ยอยู่ 100,000 กิโลนะครับ ปี 18 นะฮะ สวยๆเลยนะครับผม นี่ อ๋อ คันนี้มี BRV Honda อีกหนึ่งคัน ผ่อนประมาณ 8,000 นะพี่นะ เลขไมล์50,000 ได้เป็นปี 2020 ได้สีขาวแบบนี้ รถสวยน่าใช้ สนใจโทร 082 571 3369 นะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับ คือรถ Honda ที่ผมได้อัปเดตให้พี่ๆดูนะครับ ถ้าพี่คนไหนสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ สนใจคันไหนทักมานะครับ นี่ อีกคันหนึ่งเป็นตัว Xpander พี่ Xpander นะฮะ คันนี้ใครสนใจโทรมา ราคา 459 ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 พี่ 459 ผ่อน 8,000 เลขไมล์นะฮะ 94,000 กิโลได้ปี 2019 สำหรับคันนี้เป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ เครื่องยนต์ 1,500 สนใจโทร 0825713369 นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขออภัยในการพูดจาในคำพูดนะครับที่แบบว่าหายใจติดขัดนิดนึง เพราะว่ามีอาการป่วยนะครับ เพื่อที่ผมอยากหาคลิปลงช่องให้พี่ๆได้ดู ผมก็ต้องมาทำแบบนี้ ป่วยแค่ไหนก็ต้องมานะครับสำหรับพี่คนไหนที่สนใจนะฮะโทรมาที่ 0825713369 นะครับ หรือจะแอดไลน์มา parnpi1992 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันไป รบกวนพี่กดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อย เพื่อที่จะไม่พลาดรถสวยๆจากผม ผมจะอัปเดตรถให้พี่ดูทุกวันนะครับ คันไหนน่าใช้ คันไหนสวย ผมจะมาอัปเดตให้ดู เพชรยนต์คัดเกรดเราคัดเกรดอีกนะครับ พี่สนใจโทรมา 0825713369 สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ